แม่มาต่อยกลัวจริงๆนะนี่
แม่รู้อยู่ว่าลุงมนกลัว เหรอ ทุกคนกลัวเหรอ
โอ้แม่มาต่อยกลัวจริงๆ
มึงแน่นะมึงมาละกำหินใส่แม่หัน
เอาอีหยังนั่นอีหยังนั่น ไหนมาต่อยมาหน่อย เอามาต่อยมีอะไรซ่อนแอบ มาต่อยมีอะไรซ่อนแอบนะคะเดี๋ยว
เอามาเลยเอามาเลยเอามา
อ้าวลุงมีอะไรลุงมน
แก๊งปลาหิน
อ้าวลุงมนตัวใหญ่ขนาดนี้
แกล้งไป
เหงื่อแตกเลยอ่ะ
แกล้งไป
ดูค่ะ
ไหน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 
เอามาเอามาใหม่เอามาใหม่แม่เอามาใหม่แม่
เขาย่านนะอย่าไปเลาะเขาเด้อ
อย่ามานะอย่ามานะ
เขาย่าน
เอามาแม่ผู้ใหญ่น่ารักจะตายเนาะ
เออ
เออไหนไหนดูหน่อย
กลัวจริงๆนะ
นี่นะคะน่ารักจะตายดูตานะคะสวยมากเลย
ดูแม่ผู้ใหญ่สิ
นี่ค่ะ
เหมือนตัวมันมีน้ำ
ใหญ่เอ้ย
ดูตานะคะ
เลยแม่ใหญ่
แล้วเราจับก็ได้ค่ะนี่
ดูตานะคะ นี่นะคะตาสีฟ้าด้วยนะคะสวยมากเลยนะคะ
โอ้ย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 
โอ้โห
เอามาให้ย่าหนิงจับหน่อย
เหมือนเด็กน้อยเลยเนาะ
ตาสีฟ้าเลยนะคะสวยมากเลย
เหมือนเด็กน้อยเลย มีหางด้วยเนี่ย
แม่เอามาให้ย่าหนิงหน่อยย่าหนิงอยากได้
มีหาง
มันจะโดดได้ไหมเนี่ยแม่
แม่เอามาให้ย่าหนิง
ไม่โดดหรอกค่ะเขาจับแน่น
ให้ลุงจิมมี่ดีกว่า
หยุดหยุด
ไม่โดด
โอ้ยทำกระโดดกระโดด
แม่ค่อยจับ
เห็นไหมน้องเขา
ไปแล้ว
ว่าผมไม่กลัวอยู่แล้ว
อายหมดแล้ว
มีแต่อย่านะอย่านะ
น้องเขาอายหมดแล้วโอ้โหย่าหนิงวิ่งแล้วนะคะย่าหนิงกลัว โอ้โห ลุงมนก็กลัว เอามาเอามา
อย่าหยอกนะ
ไปจริงนะ ไปจริงนะ
แม่ผู้ใหญ่อย่า
คอยลบก่อนคอยสิดู
เอา
หนูไม่ได้จะเอาไปใส่ลุงมน
เอาไปเอาไป
เอาย่าหนิงกลัวจริงๆบ่ย่าหนิงกลัวจริงๆบ่
ป้าเจ้าบ่กลัวบ่
บ่
ป้า สามเก่งแล้ว
ป้าลุงมนของเล่น
นะบอกของเล่น
เจ้าบ่กลัว
ตัวน้อย
ครับ
บ้งนะบ่ย่านแต่ปิงนะค่อยย่าน
ลุงมนทำไมถึงกลัวคะ
กลัวไหม
กล้า
กลัวอะไรตัวเล็ก
เพราะว่า
ทำไมไม่
นิดเดียวนะ
อันนี้มันเป็นผี
เออ
ลุงมนตัวใหญ่กลัวอะไรนิดเดียวเนี่ย
หนอนผีเสื้อ ผีเสื้อที่มันตัวอยู่ในต้นกระท้อนน่ะ
ป้าพวกเล่นใช้ชีวิต
ไปแล้วลุงมนไปแล้ว
ลุงมน แล้ว
FC แม่ต้อยบอก
อ้าวแม่สายไปหลบอยู่ในบ้านเลยบ่
เอ้าคนไม่กลัวบ้องนี่เก่งที่สุดนะ
โอ้โห โอ้
กลัวเองคนที่ไม่กลัว
ไม่กลัว
ถ้าปิงนะวิ่งป่าราบแต่ถ้าบ้งนี่ไม่กลัว
เข้ากันเลยบ้องกับปิงเข้า
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูดูเขาจะไปสะพายกับตันแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวไปเราก็บอกว่ามีอะไรมาให้เนาะ ไปสะพายกัปตันนะคะหรือว่ากัปตันกำลังหลับอยู่หรือเปล่าเนาะนะคะ อ่ะดูแม่ใหญ่มีอะไรมาฝากเนาะ
เรามีได้นอน
ลงอีกอีกอีก
เอาลงอีก
เอาเลย
เอาลงอีก
เอาแล้วเอ็ก
มาลองอีก
อีก
โอ้ย
สะพายสะพาย
มีของมาให้มีของ
แม่ใหญ่มีของมาสะพาย
มีเอาของฝาก โอ้
โอ้กัปตันไม่กลัว
พี่กัปตันกลัวไหม
ย่าหนิงนี่กลัวนี่ย่าหนิงนี่
อุตส่าห์เดินมานึกว่าจะกลัวสักหน่อย
อย่าทักมันไม่ดีมันไม่ได้ใส่ไม่ดีลุงจิม
ย่าหนิง
อืม
มี่
เนี่ย
อืม
ไปหาย่าหนิงเลยไปหาย่าหนิงเลย
ใส่ไม่ดีลุงจิมมี่อย่า
ไม่ได้เอาไปให้เจ้า
ย่าหนีไปแล้วลุงย่าหนีไปแล้ว
เออมาลูกจิม เออ
ไปย่าหนิงหัวใจวายนะ
ที่มาไว้ตรงนั้นเลยได้ไงของ
มามามาลุงจิมมาค่อยขอ
กลัวก็กลัวจริงๆครับ
ไม่มีใครกลัวเลย
ไม่มีใครกลัวแล้วไม่มีใครกลัวลุงอย่าไปใส่ต้นไม้ลุงมันจะกินต้นไม้เราหมดลุง
มามามาค่อยขอค่อยขอ
เดี๋ยวมันจะกินต้นไม้เจ้าจะไปทำอะไร
ค่อยขอ ค่อยจะเอาไป
อ๋อ
ไว้เล่น
พี่เสือเอาไปให้พี่เสือ
ไปเป็นที่ระลึก
ค่อยจะเอาไปไว้เล่น
ไปให้หนูนาดูไปให้หนูนาดูไป
พี่เสือไปหาพี่เสือ
นี่ไงเนี่ยนอนอยู่นั่นน่ะ
นะพี่เสือหลับอยู่
ใครนอนอยู่น่ะ
เสือจะไปหาพี่เสือ
เออไปหาเสือดิ
เสือหลับนะคะ
เสือจะกลัวหรือเปล่า เสือกลัว
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
เสือจะกลัว เสือไม่กลัวเสือก็เสือเป็นเจ้าป่านะ
เสือ พี่เสือ
เสือมีของฝากมาฝากให้
ฮัลโหล หลับจริงค่ะ FC
เอาหลับหลับ
หลับจริงด้วย
เอา พี่เสือกินยาหรือเปล่า
อืมกินยาแล้วก็เลยหลับ
รับปะไหลสดค่ะ FC ป่ะนี่โอ้
พี่เสือกินยาหลับ
หลับสนิทเลยนะครับ
บอก พี่เสือ ฮัลโหล
หลับกินยาแล้วหลับ
ปล่อยเลย
หลับจริง
หลับจริง FC อีกต่างหากครับ FC เลย
ไลฟ์สดเหรอ
ใช่
นี่ก็ยังไลฟ์สดอยู่นะเนี่ย
มา
ไปซะแล้วเสือไปซะแล้ว
มาแม่มาต่อยต่อ เรากลับดีกว่า
ไม่เดี๋ยวแม่มาต่อย
เยอะนะมันก็เป็นต้องขายได้มันยาง
มันกลัว
วันนี้มีออเดอร์อะไร
กลุ่มยานอย่างนี้
หาหลักกินกล้วยก่อน
กินเลยจ้ะ
มีวันนี้ไม่มีออเดอร์แจกแล้ว
นี่ ลุง
ไม่มีออเดอร์แจก
ถ้าสมมติว่ามีลูกค้ามาซื้อกล้วยขายกล้วยค่ะแล้วก็มีของแถมด้วยนะคะฟรีนะคะน้องน่ารักน่ารักเลย เขาจะเอาไหมคะ ลุงจิมว่าเขาจะเอาไหม
น่าจะวิ่งป่าราบแล้ว
ก็นี่ไง
ลูกเขา ลูกเขายานเขาก็ไม่มา
ซื้อกล้วยก็แถมเลยนะคะแถมน้องไปด้วยนะคะเอาน้องไปเลี้ยงด้วยนี่น้องน่ารักมากเลยนะคะนี่ เนาะ
นอนอันนี้เขาจะเป็นผีเสื้อ
ดูเหมือนมากเลยนะลูกจิม เหมือนเด็กมากเลยนะ
เหมือน
ตาสีฟ้าด้วยนะคะนี่น่ารักน่ารักเลย ถ้าสมมุติว่าเราขายกล้วยแล้วแถมน้องไปด้วยนี่ FC จะเอาไหมเนาะนี่
ต่อยยังไปเยอะแล้ว
แถมน้อง
มันเป็น หนอนผีเสื้อต้นกระท้อน
เอาไปซิมมาบุ
ใช่ไหม
ซื้อกล้วยแถมน้องไปเลี้ยงด้วย
แม่เคยเห็นไหมนี่มันอยู่ต้นไหน
อุ้ยเยอะแยะเลยค่ะ
ต้นกระท้อน
มันอยู่ในต้นหญ้าก็
ต้นบักต้อง
บอก
มีนะ
ต้นบักต้องนั่น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป
ตัวเขาผีเสื้อจะใหญ่มากประมาณฝ่ามือ
ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ